เสียงดังฟังชัดค่ะ ใครอยากสั่งสั่งได้นะคะ แตรลม สามารถสั่งได้นะคะ
ดูมันมา
ติดพร้อมติดตั้ง
ดูมันมา
มาแล้วนะครับ พ่วงช่างเอี๋ยว แต่เสียทัศน์เป็นคนขับ งงบอก
ลูกน้อง
ลูกน้องนะคะ ลูกน้องเป็นคนขับค่ะ จะบอกว่าลูกน้องขับดีกว่าเจ้าของรถงงมาก
ระวังรถพ่วงเด้อ
ระวังรถพ่วงนะคะ แอบก่อนค่ะ
กลับมาก่อนก็ได้
<laughs> รถพ่วงเต็มทางเด้
<laughs> กลับมาก่อนกลับมาก่อน
กลับมาก่อน <laughs>
กลับมารอตรงนี้ก่อน <laughs> จักรยาน
โมเมนก็เอิญยังเกาะ
โอ้สกูตเตอร์
เออ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห
รถพ่วงจะเข้าวัด
จะเข้าวัดจ้ะ
ไปแอบทางนู้นเลย
ลั่นค่ะ ลั่นวัดนะคะ
เฮ้ยไป
โอ้โห คันเดียวค่ะ คันเดียว อันนี้ขนทรายนะคะ ขนทรายมาบริจาคที่วัดนะ บ้าน วัดบ้านสามโคกนะคะ ดูป้ายนะเนาะ สามโคกหรือสามโค สามโค พูดผิดนะคะ วัดบ้านสามโคนะคะ อันนี้ก็พี่เอียวเอามาทำบุญนะ ทำบุญวัดเจ้าของ เจ้าอย่าบีบแห้งนะเด้อ ลูกข่อยจะตื่น <laughs> ลูกข่อยจะตื่นนะคะ เอาไปลงไหนนี่ ฮะพี่เอียว
เดี๋ยวให้มันม้วนก่อน มันจะม้วนยังไงน่ะ
อันนี้ก็แกก็เอามาถวายวัดนะคะ หนึ่งพ่วงนะคะ หลังจากที่ลงของเสร็จแล้วก็ เดินทางไปเอา ทรายนะคะ ที่บ่อของเสียแบงค์นะคะ เอามาถวายวัดนะคะ
ถอยแล้วก็ถอยแล้วม้วนขวาแล้วตีตรงนู้นน่ะ
แอบนะคะทุกคน เราแอบ
ขวาขวา ไปอีก อีก พอตีวงมานี่
เทตรงไหนนะ เทที่เดิมโอ้โห พี่ให้งานลูกน้อง
ไปวัดซ้ายหมดเลย
ให้งานลูกน้องไอ้นี่ไลฟ์พี่น้อง
วัดซ้ายนะบน
<laughs>
วัดซ้ายไปซ้ายไปอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
คือให้งานลูกน้องยากมากนะคะที่แคบมาก ที่ค่อนข้างแคบนะคะ เราจะถอยหลังนะคะ ดูผู้กำกับ อันนี้เป็นที่เทนะคะนี่
กลางเบรก
มันจะไม่อันนี้บ่
ขวามาขวามา
นี่แหละค่ะเขาเรียกอะไรคนที่ ทำ
อีกอีก
บุญแบบว่าบ่ได้จัดงานอีหยังค่ะแบบว่าคิดจะทำบุญก็ ตัวเองก็ทำนะ
ตามตาม ตามตามไปหมด
อันนี้เสี่ยแบงค์แกก็
ขวาลงขวาลง
ร่วมบริจาคให้ด้วยนะ ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็เราก็ออกนะพ่อโอ้ยเสียว เสียว <laughs> เสียวสังกะสีพี่น้อง
ขวาลงอีก
อีกนิดเดียวค่ะอู้
ขวาลงอีก
เสียวแห้ง พ่อ
พอพอ
โอ้ทั้งหน้าข่อยกะเสียว
มา
เสียวค่ะ ไปบริจาคให้วัดอื่นแล้วก็มาบริจาคให้วัดแต่ที่วัดนี่หลวง พ่อ ที่วัดนะคะเจ้าอาวาสแกก็บอกว่า โอ้โห ดูนะคะล้อ เจ้าอาวาสเพิ่นก็บอกว่าพี่เอี้ยวกับเอามาบ่อยอยู่นะคะเพราะว่าทางวัดเขาก็ก่อสร้างอยู่นะคะ แกก็นำมาบ่อยอยู่นะคะ ดูเด็กนักเรียน <laughs> เด็กนักเรียนนะ อยู่ใกล้โรงเรียนพอดี อยู่ใกล้โรงเรียนพอดีนะคะเด็กนักเรียนมาขอสามชากันเต็มเลยค่ะ ดูนะคะนี่โอ้โห สุดยอดเลย
หมดแล้ว ลง
หมดตรงไหนตัว
เดี๋ยวค่อยล้างเอา
เต็มเลย ขวัญใจเด็กน้อยนะคะรถช่างเอี๋ยว
ตรงนี้เราเอาแม่มาใส่ตรงนี้
สามช่านะ
แม่แล้วก็ถอยเข้าตรงนั้นแหละ จะยากเลยแหละตัวแม่โค้งแล้ว
อันนี้ก็เด็กนักเรียนก็จะเลิกเรียนแล้วนะคะทุกคน พี่เอี๋ยว มีคน inbox มา
ยกใหม่เด้อตัวลูกยกใหม่เด้อปากลูกแก้วไหมครับ
มันไม่งับแบบ
ยกใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยว ค่อยล้าง
ลงเลยลงเลยงับแล้ว
ลงเลย
งับแล้ว
มาถอยถอยถอยหักซ้าย
ผู้ที่ติดทองหลังพระนะ ปิดทองหลังพระเพราะว่า เวลาทำความดีนี่ ไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นเห็นก็ได้นะ แต่ส่วนมากคนก็จะมองแบบ ด้านที่เขาไม่ดี เยอะนะ
พอตัดตรงนี้แหละ
นี่ค่ะดูเอานะคะ ให้ภาพมันบรรยายค่ะ งานบุญที่ผ่านมาถ้าไม่มีพี่เอี๋ยวหนูก็ไม่ลุล่วงเหมือนกันนะคะเพราะว่าแกก็เป็นทุกอย่างนะคะเดิน บอกเรื่องเดินขอทุกอย่างนะคะทุกอย่างในงานนะคะจะเป็นพี่เอี๋ยวเป็นคนจัดการหมดถ้าหนูไม่มีพี่เอี๋ยวหนุนหลังนะคะหนูก็ ไม่สำเร็จลุล่วงเหมือนกันนะคะงานวันที่18นะคะ ไม่ใช่ว่ามีพี่เอี๋ยวแล้วจะ สำเร็จทุกอย่างนะก็ต้องมี FC มีพี่ สายบุญทุกคนที่ร่วมบริจาคนะคะ
ว่าจะยากแค่ไหนนะครับ รอติดตามชมกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ถอดลูกนะคะเดี๋ยวเราจะถอดลูกกัน มาจุดเทที่สองนะ จุดที่เทอีกหนึ่งจุดนะคะนี่ หลวงตาแกเอามาสร้างนะคะกำแพง ของวัดนะทุกคนมันก็ขาด ทรายค่อนข้างเยอะนะวันนี้ช่างเขาก็มาทำงาน นะคะศพจังหวะ มาติดแตรลมก็เลย ได้มา พบเจอกับช่างเอี๋ยวนะ
เดี๋ยวแทงให้เข้านะมึง
นี่ ช่างกำลังทำงาน
แทงให้เข้านะ เบียดเลยนะ เห็นไหมเนี่ย
โอ้โหวัดใจมากเลยทางแบบว่า ทำให้คนขับแบบปวดสมอง <laughs> เทตรงไหน
นี่
เหรอ
มันจะเอาเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าได้เลยเนาะ ระดับฝีมือแล้วอ่ะ
ดูซ้ายเลยดู
โอ้ เฉียด
มาคุณเลย
โอ้โห ดูนะทุกคน โอ้ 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 โอ้
หายหมด ขวาหมด
โอ้ โอ้
มา ยกเดินหน้าก่อนเร็ว ยกเดินหน้าตั้งลำไม่ตรงก่อน
อันตราย ข้างหลังมีกองโอ้ พี่เอาติด
กด DL กด
เดี๋ยวกลัวติด
DL ก่อนกด DL ขวาขวาขวาอีก กด DL พุ่งมาเลย
น่า
พุ่งมาเลย
แบบดูทุกคน
ลงลง
รั้ว โอ้เสียวข่อยละเสียวแทนพี่น้องเอ้ย เสียวแห้ง ให้งานลูกน้องแบบโอ้โห นี่ล่ะ
อีก พอ
คนทำบ่เฮ็ดคนเฮ็ดบ่ทำ โอ้ย <laughs> เออ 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 ขอยจะเจ็บดากแทน <laughs> โอ้โห
เออล้างตอนนั้นก็ได้ ด้วยตรงนี้มีแต่เศษไม้อะป้า
ไปงานไหม ไปงานมีงานต่อไหมนี่
ไปใส่ไม้ต่อ
ไปใส่ไม้ต่อ นี่ก็เป็นบุญเล็กๆน้อยๆนะที่พี่เอียวเอามาให้ วัดบ้านเกิดเจ้าของ
ใช่ครับ
เนาะ
ก็เอามาหลายรอบแล้ว
มาหลายรอบ
ใช่
คนอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่าย
ใช่
ทำบุญเราก็ไม่ บางทีเราไม่จำเป็นต้องถ่ายนะคะไอ้เจ้าขับรถแนวไหนคือขับรถดีก็เจ้าของรถแท้วะ ไปกับขี่หยังมา คือขับรถดีแท้ ซื้อเอาบ่โอ้ย พ่อจะขับรถดีสละ <laughs> นี่เบิ้งไว้นะเห็นบ่เขาขับรถนั่น เห็นบ่ <laughs> แซวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็ลง เดี๋ยวเจ้า
พอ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  เฮ้ยไปตรงก่อนตรงตรงตรง
เออแอบเสา ไปค่ะ เสร็จแล้วนะ บุญเล็กๆน้อยๆไม่ต้องตั้งคณะจ้าบ่ต้องตั้งขบวนนะคะเฮ็ดบุญเฮ็ดได้ตลอดนะคะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องเป็นงานบุญงานใหญ่อะไรนะนี่จังไหนล่ะพี่น้องเบิ่งเอานะคะ หนูไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเนาะคือยังไงล่ะ คนทำดีมันก็ต้องได้ดีอะเนาะดีกว่านะคะดีกว่า โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พอกันไหมคลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ